ตำแจ่วตำน้ำจิ้มไปกินกับอันไก่ต้มพะนะ ลูกชายว่าอยากกินแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ด แม่ก็เลยมาตำพริกให้ ก็นึกได้อันมีอันครีเอเตอร์นางหนึ่งเพิ่นโพสต์เนาะ ตอนนั้นชายแดนกำลังอันนี้เนี่ย มา 2-3 มื้อที่แล้วนะ เพิ่นก็ว่าอัน พักกันไม่ดูสถานการณ์เลยนะตอนนี้ ว่าซั่นว่า ไม่ดูสถานการณ์เลย ไปทำคลิปตลก ทำคลิปเต้นอยู่ได้ ไม่รู้สี่รู้ห้า พะนะ เอ้ย อีนางฮู้สี่ฮู้ห้า ฮู้แค่สี่กับห้าติ เฮ้ย เขาฮู้ฮอดเก้า <laughs> เขาฮู้หนึ่งฮอดเก้า เอ้ย คือบ่ไปเบิ่งแหน่อันคลิปอันทหารกัมพูชาแหน่ ครับ แป๊บนึงลูก โอ้ย กำลังคุยเพลินๆ ลูกชายมาให้ไปเอิ้นเปิดประตูให้ แม่ต้มไก่เสร็จแล้ว วันนี้กลับเร็วจัง ครูทักมาตั้งแต่ 7 โมงแล้ว ว่าเรียนไหม แม่ก็เลย <laughs> แม่เพิ่งมาดูตอนเที่ยงว่าเรียน หิวไหม
หิว
แป๊บนึง ตำน้ำจิ้มอยู่ หุงข้าวสุกแล้วแหละ ดีนะแม่ทำไว้เร็วเนี่ย เหลือแค่ตำน้ำจิ้มนี่แหละ อันบ่าย 3 ปกติมา 4 โมง 5 โมง มื้อนี้เพิ่นเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่น เมื่อกี้เว้าถึงไหนแล้ว เว้าเรื่องอันยายบ่ฮู้สี่ฮู้ห้าแล้วว่ะ บ่ฮู้สี่ฮู้ห้า บ่ฮู้สถานการณ์บ้านเมืองว่าเขาเป็นจั่งใด มาเต้น เฮ็ดคลิปเต้น มาเฮ็ดคลิปอันตลกตลกตลก ว่าซั่นว่า เอ้า เจ้าไปเบิ่งอันทหารเพิ่นแหน่ เพิ่นอยู่อันชายแดนน่ะ ทหารน่ะ ทหารไทยนี่ล่ะ เวลาเพิ่นอันนี้เนาะ เพิ่นลงคลิปอันในติ๊กต็อกมา เพิ่นก็ยังร้องเพลง เพิ่นก็ยังม่วน เพิ่นก็ยังแบบตลกตลกจั่งซี้นะ อันนี้เจ้าของอยู่แนวหลังก็สิมาให้นั่งฮ้องไห้เสียใจทุกมื้อ บ่ต้องทำมาหากินอิหยังเหรอ ทำมาหากินได้เงินก็ไปซัพพอร์ตเพิ่น ไปซ่อยเพิ่น ส่งกำลังใจ ส่งกำลังทรัพย์ไปซ่อยเพิ่นพู้นตั่ว สิมานั่งฮ้องไห้เสียใจอิหยัง คนก็เป็นอันเฮ็ดครีโอตงโอเต <laughs> เป็นครีเอเตอร์ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเขาก็ต้องเฮ็ดคลิปหาเงิน ขนาดทหารกัมพูชายังติดคอนเทนต์เนาะ เอ้ย เบิ่งเพิ่นแหน่ ถ่ายว่าซั่น ไลฟ์สดพู้นตั่ว เอ้ย ขนาดอัน <coughs> ตุ้มๆๆๆ อยู่ อัน ก็ยังอันไลฟ์สดอยู่เนาะ เอ้ย เจ้าของอิหยังอยู่แนวหลัง ก็สิมานั่งร้องไห้เสียอกเสียใจติ มันบ่แม่น เฮาก็ส่งกำลังใจไปตั่ว สิมาว่าคนอื่นเขาเฮ็ดหยัง เจ้าของลงคลิปเต้นอิหยังก็ปัญญาอ่อน เขาก็ยังบ่ว่า ลงคลิปเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะ ปัญญาอ่อน เต้นอิหยังก็บ่รู้ เฮ็ดอิหยังก็บ่รู้ คอนเทนต์บ้าๆ บอๆ ปัญญาอ่อน ข้อยก็ยังบ่ไปว่าเจ้าเลย เจ้าก็บ่ได้ว่าข้อยดอกหวา แต่ว่าข้อยก็บ่โอเคแล้วหวา สำหรับนี่ ข้อยบ่โอเค ข้อยก็บ่รับเจ้าเป็นหมู่แค่นั้นแหละ ข้อยก็ลบเจ้าออกจากหมู่แค่นั้นแหละ ข้อยบ่โอเคอะ ข้อยบ่โอเคอะ เออ ข้อยก็บ่โอเคกับเจ้าคือกัน ข้อยก็ลบเจ้าออกจากเพื่อน ลบออกจากผู้ติดตามไปเลย แบบว่า เออ บ่ชอบก็บ่ต้องไปยุ่งนำกัน บ่ชอบ ก็บ่ได้มักคลิปเจ้าขนาดนั้นดอก ก็บ่เบิ่ง ถ้าเจ้าบ่มักคลิปข้อย ลบข้อยออก ข้อยก็บ่ได้ว่าหยัง ก็แล้วแต่ความชอบ มันบ่ได้บังคับกันอยู่แล้วของพวกนี้ มักก็เบิ่ง บ่มักก็อย่าเบิ่ง ก็อย่าไปว่าเขาตั่วน่ะ แต่ว่าข้อยก็ไปว่าเขาเด้เนาะ <laughs> มาเว้าให้ฟัง มาเว้าให้ฟัง มาเว้าสู่ฟังว่า เออ อย่าไปว่ากันเถาะ เขาอยากเฮ็ดคลิปหยังมันก็เรื่องของเขา เขามักอันใด เขาถนัดอันใด เขาก็ลงอันนั้นล่ะ บ่แม่นไปว่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่น อ่ะ ตำพริกแหลกพอดีเลยนะ จ่มไปตำไป จ่มไปตำไป ไปเอา จ่มไปตำไป เอาน้ำปลามาไว้ก่อน ปรุงรสก่อน ตำไปจ่มไป ตำน้ำจิ้ม ก็เห็นนั่นล่ะ ก็เลยบอกว่า เออ เฮาก็ได้ โอ้ มีดข้อยก็บ่เข้าเด้ โพดโพ มึงเนี่ย ปาดบักนาวบ่เข้าเลย โอ้ มีดแหม เฮาก็บ่ว่ากันดอกว่าเขาสิเฮ็ดคลิปอิหยัง มันก็เรื่องของเขา เฮามักเฮาก็เบิ่ง เฮาเป็นครีเอเตอร์เนาะ เฮามักเฮาก็เบิ่ง เฮาบ่มักเฮาก็เลื่อนผ่านแค่นั้นล่ะ ก็สิไปว่าเขา เวลาคอมเมนต์ก็สิไปคอมเมนต์ว่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้ เออ มื้อนี้ก็เจอมานะ ข้อยก็เจอมาแล้วว่าไป ข้อยลงคลิปไปกินข้าวหั่นล่ะ ข้อยก็ฮู้อยู่ดอกว่าข้อยอ้วน ข้อยก็เลยเต้นออกกำลังกายลดน้ำหนัก มาว่าข้อยล่ะ มาคอมเมนต์ว่าข้อยล่ะ ว่าข้อยอ้วน กินหลายก็เลยอ้วนนะ เอ้า ก็ข้อยมักกินเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ลูก ข้อยก็ต้องพาลูกพาผัวพาเต้าไปกินตั๊วเนาะ ข้อยมัก <laughs> จ่มหลาย โทรศัพท์ร่วงเลยบัดนี้แหม โอ๊ย <laughs> จ่มหลาย โทรศัพท์หล่นตุ๊บเลยบัดนี้แหม <laughs> แต่อยากหัว เพิ่นก็มาว่าข้อยแล้วว่า ข้อยก็บ่ได้ว่าหยัง ข้อยก็ตอบว่า เอ้า ก็ข้อยรวยเนาะ ข้อยก็ว่าจั่งซี้แหล้ว มาว่าข้อยเด้ ข้อยบ่แม่นนางฟ้านางสวรรค์เด้อ <laughs> สิมาว่ากัน ซิมเบิ่ง ใส่ ซิมแจ่ว มาซิมแจ่ว ซิมแจ่ว จิ้มซีฟู้ด ใส่ปลาอีกก่อน เผ็ดคัก เผ็ดคัก เผ็ดแน่ เผ็ดจี๊ดจี๊ด เปรี้ยวป๊าดๆ เลย แซ่บเลยบัดนี้ ผงชูรส ซ้อนบักใหญ่ ใส่น้ำตาล เป็นน้ำตาลมะพร้าว ตำแล้ว เป็นน้ำตาลมะพร้าว อร่อยจี๊ดจ๊าด เดี๋ยวหั่นหอม ใส่หอม ใส่ผักชีก่อน มาแต่เม้ามอย หอยสัง ลูกข้อยก็ถ่ากินข้าวแล้วเด้บาดทีนี้ โอ้ย มีดก็บ่คมปานใด เม้ามอยหอยสัง ก็เว้าให้ฟัง เว้าสู่กันฟังอะเนาะว่า การเฮ็ดคลิปมันก็แล้วความถนัดของไผของมันอะเนาะ แล้วก็ความชอบของไผของมันล่ะ ไปว่ากันเถาะ ใส่หลายเด้นี่ หอมต้นผักชีนี่ ใส่บักหลายเลยล่ะเนี่ย ไปเก็บ ไปเอาถ้วยมาใส่ น้ำจิ้มข่อยมาเบิ่งเด้อ รสเด็ดบักอย่างคักเลยเด้นี่ ให้เบิ่งน้ำจิ้มรสเด็ด ตกตุ๊บอีกสละ โทรศัพท์ตกลงพื้น แจ่วแล้วแล้ว อันไก่ก็แล้วแล้ว โอ้ย เต็มถ้วยอาญะเลย ถ้วยน้อยโพด ถ้วยน้อยโพดตัวนี้ ต้องเอาถ้วยใหญ่ๆ มาใส่ โอ้ย เต็มถ้วยงูๆ เลย มีแต่พริก <laughs> แซ่บขนาดแล้ว มีแต่พริกเด้นี่ เอาโทรศัพท์ข่อยก็สิร่วงอีก ตำแจ่วแล้วแล้ว ไก่ก็สุกแล้ว มากินนำกันเด้อ ต้มไก่กับแจ่ว แซ่บจ้ะ มา มา